AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ 20 มิถุนายน 2024
ศึกฟุตบอลยูโร2024
ทีมชาติสโลวีเนียเจอกับทีมชาติเซอร์เบียเวลา 20 นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของทีมชาติสโลวีเนีย 20 นัดหลังสุด ชนะ 13 เกม เสมอ 5 เกม แพ้ 2 เกม ยิงประตูได้ 35 ประตู เสียประตู 17 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของทีมชาติเซอร์เบียเล่น 20 นัดหลังสุด ชนะ 9 เกม เสมอ 3 เกม แพ้ 8 เกม ยิงประตูได้ 35 ประตู เสียประตู 29 ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของทีมชาติสโลวีเนีย ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 6 ประตู เสียประตู 8 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของทีมชาติเซอร์เบีย ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 8 ประตู เสียประตู 6 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของทีมชาติสโลวีเนีย ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 0 ยิงประตูไปได้ 8 ประตู เสียประตู 5 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของทีมชาติเซอร์เบีย ผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 3 ยิงประตูไปได้ 5 ประตู เสียประตู 7 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของทีมชาติสโลวีเนีย จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 50% จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 50% ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.75 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 0.85 ประตู มาต่อทางฝั่งของทีมชาติเซอร์เบีย จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 65% จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 35% ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.75 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.45 ประตู คาดการ 11 ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของทีมชาติสโลวีเนีย จะมาในแผน 4-4-2 มาต่อกันที่ทางด้านของทีมชาติเซอร์เบียจะมาในแผน 3-4-2-1 AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่ทีมชาติเซอร์เบียจะเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า 2.5 ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ 3 ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้ จะอยู่ที่ทีมชาติสโลวีเนียจะแพ้ทีมชาติเซอร์เบียด้วยผลสกอร์1-2 ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ